Mitä se tekee?
น่าหอยแต่นั้น สวัสดีค่ะ โอเค มาดูเลย มาดูเลย วันนี้เราจะมาดูของขวัญค่ะ ที่บีได้มามีอะไรบ้าง เมื่อเช้าไปบ้านแม่ย่ามาค่ะ อ้ออีกอย่างหนึ่งคือแม่ย่าฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เอ่อบีอะให้เขาดูวิดีโอที่บีอัดไปแล้วก็เอ่อ เอ่อแล้วก็ทุกคนก็เอ้ยทำไมแม่ย่าน่ารักจังอะไรเงี้ยบีก็เลยให้เขาดูแม่ย่าก็เลยบอกว่าถ้างั้นนะฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นเพื่อนเธอด้วยนะ แล้วก็วันหลังอะถ้าเขามาก็เชิญมาเอ่อดื่มกาแฟด้วยนะบีบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ฟินแลนด์ <laughs> เขาอยู่ที่ประเทศอื่นกัน <laughs> ตลกมากเลย โอเค มาดูเลย เอ่อสิ่งแรก เดี๋ยวนะคะ ก่อนสิ่งแรกพอดีว่าไปบ้านแม่ย่าเมื่อเช้านี้ เมื่อวานนี้พี่สาวกับพี่เขยอะค่ะ เขาไม่ได้มาจับฉลากกับเรา แล้วเมื่อเช้านี้เอาของเอาปอเปี๊ยะไปให้แม่ย่า บีก็เลยได้ของขวัญมาเพิ่ม แล้วก็อีกถุงนึง อันนี้จากพี่สาวค่ะ เดี๋ยวมาดูก่อน นี่ไง อันที่บีได้เมื่อคืนนี้ที่แกะไปก็จะเป็นถุงเท้าอะค่ะ ถุงเท้าสองอันนะคะ แล้วก็ อันนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นถุงเท้าสำหรับหน้าหนาวนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ฮามากเลย ใครรู้บ้างเอ่ย ติ๊กต็อก มันจะเป็นฟันแบบนี้ค่ะ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก <laughs> อันเนี้ย สามีบีบอกว่าเขาอะไปเดินช็อปมา แล้วเขาเผอิญว่าไปเห็นมา ก็เลยต้องรีบคว้าไว้ก่อน มันเหลืออันสุดท้าย อันนี้มันเป็นที่ขูดเกล็ดปลาค่ะ ที่ทำที่ขูดเกล็ดปลาน่ะ ที่บีชอบใช้อะ บีก็จะมีที่ขูดมันโดยเฉพาะใช่ไหม แต่ แต่ แต่บีไม่ชอบอะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ พอเราแบบ อ่า ขอดเกล็ดปลาใช่ป่ะคะ แล้วมันจะเหลือตรงนั้นอะ ไอ ไอตรง อ่า ส่วหมูอะไรนะ เกล็ดปลาค่ะ มันก็จะอยู่กองกันอยู่ตรงนั้นอะ ก็คือมันจะไม่กระจาย แต่อันนี้ก็คือแบบจะกระจายไปทั่ว แต่ว่ามันก็คงจะดีกว่า อันเนี้ยบีว่านะ มัน มันจับถนัดมือด้วยอะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็คงจะได้ลองใช้ดูเร็วๆนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะ อ่า นี่ก็จะได้ซอง อันนี้ซองตังค์ <laughs> แม่ย่าให้ห้าร้อยค่ะ แล้วก็สามีให้เพิ่มอีกห้าร้อย <laughs> แล้วก็สามีมีไอ้นี่เพิ่มด้วย อ่า เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ อันนี้มันจะเป็น อ่า เป็นตั๋วค่ะ เป็นตั๋วคอนเสิร์ตนะคะ มันจะเป็นตั๋วคอนเสิร์ต อ่า มันจะเป็นมีรายการรายการหนึ่งอะค่ะ ทาง ทางทีวีของฟินแลนด์ มันจะชื่อว่ารายการ Vain Elämä เนี่ยค่ะ บีอะชอบดูมากเลย แล้วคราวเนี้ย ก็คือมันหมายถึงว่าใน ใน มันจะเป็นคล้ายๆแบบบ้าน Big Brother อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะให้ศิลปินอะประมาณ เจ็ดถึงแปด คนอะมาอยู่รวมกันในบ้านหลังเดียวกัน แล้วก็ แล้วก็ อย่างเช่นวันนี้มันเป็นวันของบีใช่ไหมบียังบีเป็นนักร้องใช่ปะคะแล้วทุกคนน่ะนักร้องเจ็ดคนหรือแปดคนเนี่ยเขาก็จะร้องเอ่อแล้วเขาก็จะร้องเพลงบีอ่ะ คือในในแนวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค เนี่ยแหละอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันวันที่สามสิบเนี่ยค่ะวันที่สามสิบนี้ก็อาทิตย์หน้าแล้วอะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ อันนี้ Juha, saanko toi kamera, se, se silmät, se keltainen pussi. Black Eye นี่ Black Eye Black Eye อันนี้มันคือ Missä mun puhelin Juha? Saanko mun puhelin? Anna sun puhelin, minä näytän vähän. อันเนี้ยค่ะมันดีมากเลยบีแบบปลื้มมากเลยชอบมาก นี่นะคะ อันเนี้ยมันเป็น Black Eye บางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละแต่ถ้าบางคนยังไม่รู้เดี๋ยวบีจะโชว์ให้ดูนะคะ อันเนี้ยมันดีมากเลย อันเนี้ยคือมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วมันเป็นกล่องมาค่ะเป็นกล่องมาแล้วก็พอแยกมาปุ๊บมันก็จะมีไอ้ที่แบบปิดเลนใช่ไหมที่ปิดเลนแบบนี้ปิดหน้ากล้องนะคะอันนี้คือกล้อง อันนี้คือกล้องเราจะใช้ยังไงมันจะเป็นคล้ายๆแบบคลิปที่หนีบอะหนีบแบบเนี้ย หนีบแบบเนี้ย แล้วก็เราก็ใช้ตัวหนีบกล้องมันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะคะแล้วก็ใช้ตัวหนีบอะหนีบไปที่ตรงนี้ แล้วก็ให้กล้องมันอยู่ตรงนี้ นะคะเพื่อที่จะได้ขยาย ก็คือปกติเราถ่ายรูปเดียวอย่างเงี้ยถ้าถ่ายรูปบ้านอย่างเงี้ยมันก็ได้เฉพาะตัวบ้านแต่พอเรามีไอเนี้ยอันแบบมันก็เพิ่มขยายไปแล้วตัวขยายพี่ว่ามันก็จะได้ทั้งบริเวณบ้านเลยคือแบบดีมากเลยเนี่ยนะคะตัวนี้ <laughs> นี่ แล้วก็แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นอันนี้ อันนี้ตัวจิ๋วมัน เนี่ยนะคะ อันนี้อ่ามันก็จะมี นี่นะคะที่ปิดมันเล็กๆเหมือนกันแล้วก็จะมีตัวตาตัวนี้แล้วก็อันนี้เราสามารถหมุนถอดได้ นี่นะคะถอดได้เป็นสองชิ้นแล้วก็เอาตัวเล็กเนี้ยใส่เข้าไป ไปผิดทาง ใส่ฝั่งนี้หรอกใส่ฝั่งนี้ใช่ป่ะคะแล้วก็อันนี้เราสำหรับถ่ายของที่มันเล็กๆมากค่ะ ประมาณว่าถ่ายมดถ่ายเกสรดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วเราต้องจ่อแบบถ้าเราจะถ่ายอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราต้องจ่อแบบกล้องเข้าไปใกล้ๆแบบนี้เลยอะแล้วมันจะขยายแล้วเราก็มันก็จะโฟกัสให้เราแล้วเราค่อยถ่ายอีกทีหนึ่งคือมันดีมากเลยอันนี้บีเคยดูในอินเทอร์เน็ตค่ะบีไม่คิดว่าสามีจะซื้อให้แบบเห็นแล้วแบบเอ้ยแบบมันดีมากเลยนะคะแล้วก็ โอเคแล้วก็จะมีมันก็จะมีอะไรนิดๆหน่อยๆอีกหลายอย่างเหมือนกัน นะคะ แล้วก็อันนี้นำเสนอมากเลย แบตบีจะหมดแล้วอะอันนี้นำเสนอมากเลย อันนี้คือจากพี่สาวนะคะ อันนี้ของสามี อันนี้ของบี คือมันบีว่าไอเดียมันดีมากเลยนะ อันนี้มันเป็นช็อกโกแลตใช่ปะคะ อันนี้มันเป็นช็อกโกแลตเนาะ แล้วเราก็ต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเสร็จปุ๊บนะก็เทน้ำร้อนใส่ ถ้วยกาแฟ แล้วเราก็เอาอันเนี้ยหย่อนลงไปในถ้วยกาแฟ แล้วตรงเนี้ยมันนะคะจะละลาย อันเนี้ยมันจะละลาย มันก็จะเหลือไอเฉพาะตัวเนี้ย เออ แล้วมันก็ดีอ่ะ มันก็เป็นเครื่องดื่มอะค่ะ เนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะ เห็นปะเอ่ย เดี๋ยวนะคะ เออ ดีอ่ะ แล้วก็บีก็ได้ตุ๊กตามาเพิ่ม ได้ตุ๊กตามาเพิ่ม แล้วก็ จะได้อันนี้มันเป็นเศร้านะซัวยากุปปิ อ๋อ เนี่ยค่ะ มันของใช้อยู่ในซาวน่า นะคะ เฮ้ย เนี่ยค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้ของใช้ในสำหรับซาวน่า มันเป็นชาวนาซอลคัพ <laughs> อันนี้ตลกดี โอ้ยตาส อันนี้บีได้อีกแล้วอ่ะ นะ พี่บาโยหลัวบีเลย <laughs> พี่สาวเนี่ย พี่สาวจะสะสมซื้อให้แล้วก็สะสมให้บีบีมีไอเนี่ยค่ะ ยูฮาซังโกมุน เป็นตัวละมุนเอือเตือน เนี่ยนะคะ เดี๋ยวบีเปิดให้ดู มันจะเป็น คอลเลกชัน เราต้องแบบ มันจะเป็น สายข้อมืออะค่ะ สายข้อมือแล้วเราก็เอามาเปลี่ยน คือมันจะเป็นชิ้นเล็กแบบจิ๋วๆมากเลยอะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย <gasps> เป็นรองเท้า <laughs> เป็นรองเท้าอะเห็นป่ะเอ่ยเนี่ย เป็นรองเท้าอะเป็นรองเท้าแบบเนี้ย อันนี้มันเป็นชิ้นส่วนนะคะ มันจะเป็นสายข้อมือข้อมือแบบเนี้ย สายข้อมือแบบเนี้ย เราก็ถอดหนึ่งชิ้น แล้วก็เอาอันเนี้ยไปใส่แทนที่อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเห็นชัดป่ะเอ่ย มันเป็นแบบ ติดตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดเอ้ยไม่ใช่ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นรองเท้าอ่ะ มันจะเป็นรองเท้าอ่ะ <laughs> คือใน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 สร้อยเส้นนั้นนะสร้อยข้อมือเส้นนั้นนะคือพี่สาวก็จะให้ เนี่ยค่ะ อ่า สามีใจดีไปถือมาให้ คือใช้เขานั่นเอง เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวแบบเนี้ยแบบ B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันจะยืดได้ใช่ไหมเราก็ถอดออก อันไหนที่มันไม่มีตัวหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ ปกติมันจะมีมาแบบนี้ แล้วเราก็ถอดชิ้นนี้ออก แล้วเราก็ใส่ชิ้นนี้เข้าไปแทน เนี่ยนะคะ ชิ้นนี้เข้าไปแทน นี่เห็นไหม ของ B มันก็จะมี อันนี้พี่สาวซื้อให้หมดเลยค่ะ เป็นตัวผึ้งนะเห็นไหม B แล้วก็เป็นอะไรอะ เป็นอันเนี้ยค่ะ อันนี้เห็นไหม มันก็จะมีแบบ นี่ ของบียังขาดอีกหลายตัวเลย เนี่ยค่ะ คือพี่สาวเขาก็จะซื้อให้เนี่ย B เห็นไหม ตัว B โอเค ก็ประมาณนี้แหละ นะคะ แล้วมาดูของขวัญชิ้นสุดท้ายกันเลย อ๋อ ไม่ใช่ เหลืออีกอันนึง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็คงเป็นไอ้นี่อะไรนะ Winterwood อ้าว เกตเกตอ๋อ อันนี้เป็นที่ล้างมือค่ะ อันนี้คือที่ล้างมือ น่ารักดีนะ น่ารักดี เก็บ แล้วเราก็มาดูชิ้นสุดท้ายกันเลย ติ๊ง เมื่อกี้บีก็คิดอยู่กับสามีว่าเป็นของใคร เพราะพี่สาวให้มา คือไม่มีชื่อค่ะ ไม่มีชื่อ แต่บีก็ติ๊งต่างว่าเป็นของตัวเองไง สามีก็ยืนลุ้นค่ะตอนนี้ <laughs> สามีก็ยืนลุ้น อ่า เฮ้ อันนี้มันเป็นสบู่ค่ะ เป็นสบู่ อันนี้เป็นสบู่แล้วก็ เฮ้ยหอม เป็นสบู่แล้วก็ เปิดไง อ๋อนี่ไง เป็นสบู่แล้วก็ อันเนี้ยมันเป็น <laughs> อันนี้มันเป็นหมอนค่ะ หมอนใช้ใน เอ่อ ซาวน่า ในห้องซาวน่า นะคะ เออ แล้วก็อันนี้มันจะเป็น อ่า ที่นั่งรองค่ะ ที่นั่งรองที่ใน ในห้องซาวน่าค่ะ ที่นั่งรองก้นนั่นเอง <laughs> นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ คริสต์มาสของพวกบีก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะแลกเปลี่ยนของขวัญกันนะคะ คือบ้านบีมันเป็นครอบครัวเล็กๆกันเนาะ คือแบบมันไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ส่วนมากของขวัญที่ได้ก็จะอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากแล้วทุกปีอะบีก็จะได้เยอะสุด <laughs> จริงๆค่ะ เพราะว่าคือแบบ เนาะเราก็ไม่มีใครแล้วอ่ะ โอเค ถ้างั้นอ่ะ โอเค ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะสำหรับ เอ่อ ที่อวยพรมา เอ่อ ให้แม่ย่ามีความสุขด้วยนะคะ ก็ถ้าใครว่างก็มาดื่มกาแฟกับแม่ย่านะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ Saanko painaa?
En minä kyllä tiedä.